ผมตั้ง target ไว้ว่า ผมจะทำคนเดียวณวันนี้ครับ ผมให้ทีมงานผม เลี้ยงแกะแทนผมคนเดียว อดีตผมเลี้ยงด้วยตัวผมเองคนเดียว วันนี้ผมให้ความรู้กับทีมงานผมไป เลี้ยงยังไง ใช้วิธียังไง ดูแลสังเกตอย่างไร ฝึกให้ทำฝึกให้ฉีดยา ฝึกให้กรอกยา ฝึกให้ไล่จับสัตว์ ฝึกให้จับ ชั่งกิโล ฝึกให้ตัดขนแต่งกีบ ผมก็ให้ทีมงานผมอยู่คนเดียวเลย
พอเป็นแล้วก็บ่ได้ค่อยได้เพิ่นได้เข้ามาแล้วครับเบิ่งแล้วเฮ็ดเป็นแล้วก็เฮ็ดไปเลย ตอนแรกก็ว่ายากครับ แต่ว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วมันสบายครับเฮ็ดหยังก็ได้ ทำหยังก็ได้เพราะว่าเราปล่อยออกเป็นเวลาครับบ่จำกัดยากคืองัว ง่ายขึ้นหลายกว่าเก่าเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะนะครับ หลายท่านที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงแกะ และมีความกังวลว่าเราจะเตรียมแปลงหญ้ายังไง เราจะเตรียมคอกยังไง ให้มันง่ายต่อเรา ให้เราใช้เวลาน้อยที่สุด ให้มันได้ผลผลิต ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ คลิปนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์กลับไปอย่างแน่นอน ถ้าดูให้ จบคลิปนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องของระบบหญ้าระบบ น้ำระบบคอก ระบบการจัดการต่างๆ ดูให้จบนะครับ ได้ประโยชน์แน่นอน ไปรับชมกันในคลิปเลยครับ
ครับ สวัสดีอีกรอบครับ วันนี้เรา ลงภาคสนามกันเลยนะครับ สำหรับแกะฝูงนี้นะครับ เป็นแม่พันธุ์ลูกผสมซานต้าดอปเปอร์นะครับ เราใช้วิธีการจัดการง่าย ๆครับ เช้ามาเราจะเอาฟางขึ้นให้กิน นะครับ100 กว่าตัวผมขึ้นฟางแค่ก้อนเดียว นะครับ ขึ้นเพื่อให้เขาลองท้อง ให้ในท้องมีอะไรอยู่บ้างนะครับ เพื่อลดความตะกะของแกะ ไม่งั้นเขาจะตะกะกับหญ้าอ่อน มันมีผลต่อการ กินหญ้าที่มีความฉ่ำน้ำมากเกินไปสำหรับตัวเขานะครับ เราก็เริ่มจัดการตั้งแต่ก่อนที่เขาจะออกจากคอกเลยนะครับ ของผมพื้นที่ตรงนี้เป็น หญ้าแพงโกล่า แพงโกล่าเพียวเลยครับ พื้นที่ที่กั้นไว้แปลงนี้ครับ30 ไร่ 30 ไร่ผมแบ่งออกเป็น 3 ส่วน แบ่งออกเป็น 3 แปลง 3 ล็อกนะครับ 3 ล็อก ซึ่งอายุหญ้าแพงโกล่าที่โปรตีนเขาจะขึ้นมาสูงสุดตอนที่เขาเป็นหญ้าสด เขาจะอยู่ที่ประมาณ 45 วัน นั่นคือโปรตีนของหญ้าแพงโกล่า ที่สูงสุดนะครับ แล้วก็ความฉ่ำ ของความชื้นในอาหารในตัวหญ้า จะพอดีกับ สัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับ เพราะฉะนั้น 3 ล็อกเนี่ยครับผมจะปล่อยล็อกละ 15 วัน ล็อกละ 15 วัน 3 ล็อกก็ 45 วันพอดี
เปลี่ยนไปเรื่อย
ครับ <coughs> ข้างในแปลงก็จะมีหญ้าเพียวๆอย่างเดียว ร่มไม่มีนะครับ พอเขากินปล่อย ก่อนปล่อยครับผมขึ้นฟางให้อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้พอขึ้นฟางเสร็จแล้วปึ้งเนี่ยแค่รองท้องเฉยๆหลังจากนั้นเขาจะลงมากินหญ้าเลือกกินเอาในล็อกเนี่ยครับเขาชอบหญ้าอ่อนหญ้าแก่ตรงไหนเขาเลือกกินเอาอย่างเมื่อเช้านี้ฝนตกนะครับฝนตกน้ำค้างก็เลยเยอะหน่อยน้ำบนยอดหญ้าเยอะหน่อย เราก็ต้องรอให้น้ำตรงนี้มันแห้งก่อน นะครับเพื่อป้องกันเรื่องพยาธินะครับเป็นการป้องกันก่อนหน้านี้ครับผมเคลียร์พื้นที่นี้ไปโดยการเผา แปลงหญ้าทั้งหมด30ไร่เผาเลยครับผมเผาเพื่อเคลียร์ไข่พยาธิที่ตกค้างนะครับหรือแม้กระทั่งตอนเราถ่ายพยาธิไปแล้ว ยาถ่ายพยาธินะครับต้องเข้าใจว่าเขาไม่ใช่ยาฆ่าพยาธิ เขาเป็นการถ่ายออกมา ยาจะมีฤทธิ์แค่ว่าป้องกันการดูดซึมอาหารของพยาธิเพราะฉะนั้นพอถ่ายออกมาปุ๊บเนี่ย พยาธิจะออกมากับมูลสัตว์ แล้วก็จะมาอยู่ในทั่วแปลงหญ้า ถ้าอุณหภูมิได้ นะครับอุณหภูมิได้ความชื้นได้การเจริญเติบโตของพยาธิเกิดทันที นะครับพอเจริญเติบโตปุ๊บเกิดการขยายพันธุ์ฟักไข่ อาจจะไปซ่อนอยู่ในดินหรือใต้โคนกอหญ้า พอเขาได้น้ำตอนเช้าน้ำค้างก็ดีน้ำฝนก็ดีเขาจะขึ้นมาวางไข่ หรือขึ้นมากินน้ำที่ยอดหญ้านะครับแล้วตัวสัตว์ของเราจะมากินอีกทีหนึ่ง นะครับ ผมมีการเคลียร์เรียบร้อยเผาเลยครับ
ครับ
เคลียร์โดยวิธีการเผานั่นคือง่ายที่สุดวิธีรองลงมานะครับก็เป็น ใช้ยาพ่น นะครับใช้ยาพ่นพ่นทั้งแปลงแต่ง่ายที่สุดแล้วก็ ประหยัดที่สุดก็คือเผา
เผาแล้วหญ้าแพงโกล่าของเราตายไหมครับ
ไม่ตายครับหญ้าแพงโกล่า ทนทานต่อสภาวะอากาศพอสมควรนะครับ จะมีช่วงชะงักตัวคือช่วงหน้าหนาวเขาจะชะงักตัว ชะงักตัวแต่ก็จะขึ้นมา ความสูงอยู่ประมาณคืบหนึ่ง สำหรับแพะแกะแล้วไม่มีปัญหาเรื่องความยาวของหญ้าขนาดนี้ นะครับก็เนี่ยครับที่เห็นเนี่ยครับนี่คือเผาไปแล้ว พอเผาเสร็จแล้วยังไม่โดนปุ๋ยด้วยซ้ำ
อันนี้คือหญ้าที่เผาไปแล้วแล้วเพิ่งโดนฝนแล้วขึ้น
เพิ่งโดนฝนแรกครับเพิ่งโดนฝนแรกแล้วขึ้นมาตอนนี้ก็ แปลงนี้ผมปล่อยได้ประมาณ น่าจะวันนี้วันที่10ปล่อยได้10วันแล้ว ก็ ก่อนปล่อยหญ้าจะยาวอยู่ประมาณสัก 15-20 เซนนะครับ ตอนนี้ก็หายไปครึ่งนึง เขาจะค่อยๆกินของเขาไปเรื่อยๆเป็นหน้า แต่เราจะไม่ปล่อยให้เขากินไปจนถึงโคน นะครับเพื่อให้การแตกกอที่จะขึ้นมาใหม่จะได้สมบูรณ์ขึ้นแล้วก็หญ้าจะไม่ช้ำมาก ประมาณ
15 วัน
15 วัน
กำลังดีใช่ไหม
กำลังดีครับกำลังดีสำหรับฝูงสัตว์100 กว่าตัวครับ สำหรับแกะอยู่ในนี้100 กว่าตัว ก็ แปลงหญ้าไม่ช้ำแปลงหญ้าไม่ช้ำ สัตว์กินอิ่มเพียงพอครับ จะแบ่งแปลงข้างหน้าตรงนู้นไว้ครับอยู่ประมาณ4ไร่
เอาไว้ทำ
ตรงนั้นเอาไว้ตัดเพื่อให้เขากินอย่างเช่นวันนี้ฝนตกทั้งวัน
ครับ
ฝนตกทั้งวันผมจะไม่ปล่อยแกะลงมา เพราะว่าแปลงหญ้าจะช้ำ แปลงหญ้าจะช้ำพอแปลงหญ้าช้ำปุ๊บเนี่ยอัตราการผลิตหญ้า โดยธรรมชาติมันจะต่ำลงไปอีก นั่นคือต้นทุนที่เราต้องเพิ่ม นะครับผมจะใช้วิธีการตัดไปให้กินเฉพาะวันที่เรามีปัญหาเรื่องฝนฟ้าอากาศ depression เข้าพายุเข้าอย่างเงี้ยครับแกะจะมาเดินตากฝนกินหญ้า โอกาสสัตว์ป่วยมี ผมก็เลยเลือกที่จะ แบ่งแปลงไว้เพื่อสำหรับตัดให้กิน ครับซึ่ง100 กว่าตัวนะครับ4 ไร่เพียงพอครับ ฤดูกาลที่แล้วก็ผ่านมาได้แบบเหลือๆครับเราล้อมรั้วตะข่ายไว้ทั้งหมด30 ไร่เลย แล้วก็ แบ่งล็อกด้วยรั้วไฟฟ้า
ใช้รั้วไฟฟ้าในการแบ่งล็อกนะครับ
ใช่ครับรั้วไฟฟ้าในการแบ่งล็อกแรกๆเขาก็ จะไม่อยู่เนื่องจากว่าเขาขนยาว มันช็อตไม่ถึง นะครับหลังๆมา เริ่มเอาไปจมูกแตะบ้างเดินเฉี่ยวบ้าง ก็เริ่มมีอาการถูกเตือนด้วยไฟฟ้าเขาจะไม่เข้าใกล้รั้วละ หลังๆมาอย่างวันนี้ครับผมก็ไม่เปิดไฟละ นอกจากพอผมจะย้ายไปแปลงใหม่ ผมก็จะเปิดไฟให้เขารู้ว่าเขาต้องอยู่ในแอเรียนี้นะ ขณะเดียวกันครับในเมื่อเขามีอาหารเพียงพอ อิ่มท้องกินสบาย เขาก็จะไม่ดื้อ จะอยู่ในพื้นที่ที่เราจัดไว้ให้ นะครับผมจะจัดการอย่างการกั้นรั้ว แต่ละล็อกแต่ละล็อกเนี่ยครับผมใช้ไม้ไผ่ ที่หาอยู่ได้ง่ายๆครับใช้ไม้ไผ่ตัดมาแล้วก็เอามาตากแห้งก่อน ให้ไม้ไผ่แห้งก่อนแล้วก็เราสามารถเคลื่อนย้ายได้ นั่นคือรั้วไฟฟ้าเนี่ยเขาเรียกว่ารั้วสามารถเคลื่อนย้ายได้เป็นติดตั้งชั่วคราว ครับเพื่อที่ประมาณว่าอ้าวณวันนี้เราคิดว่าแปลงตรงเนี้ยเรากั้นไว้เนี่ยครับ เพียงพอแล้วแต่ปรากฏว่าไม่เพียงพอเราต้องขยายออกไปอีก ซึ่งให้เขาเพียงพอในการกิน หรือถ้าเราจะไม่ย้ายเราจะต้องหาอะไรมาเสริม เห็นไหมครับเรื่องการจัดการไม่ใช่ว่าหญ้าอย่างเดียวที่เราจะไม่ให้เขากิน ครับ วันนั้นผมนั่งคำนวณกับ รุ่นพี่ที่เขาเคยเลี้ยงมาก่อน แล้วก็มีโอกาสไปนั่งคุยกับนักวิชาการหลายๆท่านของกรมปศุสัตว์นะครับ ในเรื่องปริมาณการต้องการอาหารของแกะ ประเด็นไปที่แกะ แกะต้องการอาหารหยาบ 3% ของน้ำหนักตัว
เป็นของ
ครับถ้าสมมติว่าแกะตัวเนี้ย หนัก10 กิโล เขาจะกินอาหารหยาบแค่3 ขีด ครับ แต่ขณะเดียวกันแกะเราอยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 40ผอมที่สุดก็คือ 40 นะครับใหญ่สุดตอนนี้ก็คือ 80 กิโล นั่นคือเขากินหญ้าตัวหนึ่งไม่เท่าไหร่เอง <laughs> ซึ่งอัตราผลผลิตหญ้าแพงโกล่าต่อไร่แล้วเนี่ยเราคุยกันเป็นตัน ครับซึ่งเพียงพอครับเพียงพอ ของเราเป็นการเลี้ยงแบบปล่อยทุ่งไล่ทุ่งนะครับ ไม่ใช่ไม่เรียกว่าปล่อยทุ่งก็ไม่ถูกโทษทีเราปล่อยแปลงเราให้สัตว์ลงกินแปลงแล้วก็หญ้าเนี่ยกินกับพื้นนะครับ โอกาสที่เราจะโดนหญ้าเปียกชื้นมีโอกาสที่จะโดนฝนมีเนื่องจากเราอยู่ในที่โล่ง ผมจะใช้วิธีการถ่ายพยาธิ3 เดือนต่อครั้ง นั่นก็คือปีหนึ่งผมถ่ายพยาธิ4 รอบ ถ่ายพยาธิ4 รอบก็จะมีทั้งแบบกอก ทั้งแบบฉีด สลับกันไป เวลากอกเนี่ยตัวกอกเนี่ยครับผมจะใช้ตัวยาตัวเดียว ใช้ตัวเดียวยืนพื้นแต่ยาฉีดผมจะสลับกัน สลับตัวยาแล้วแต่ว่าตัวยานี้จะเคลมเรื่องอะไร ต้องอ่านฉลากยาครับว่าตัวนี้เคลมไปถึงตัวอ่อนไหมตัวนี้เคลมไปถึงพยาธิในตับไหมตัวนี้ เคลมถึงพยาธิผิวหนังไหมพวกปรสิตอะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็ พวกเรื่องเห็บหมัดเหา พวกนี้ครับ โรคเรื้อนพวกนี้คือปรสิตภายนอก เราก็ต้องดูว่ายาพยาธิที่เราใส่ไปตัวนี้มันเคลมเรื่องอะไรบ้างที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องพยาธิเม็ดเลือด ของผมนี่ปีหนึ่งผมจะใช้2 รอบ 6 เดือนจิ้มครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็เพิ่งจิ้มไปก่อนฝนมาเนี่ยครับ มันจะแมทกันพอดีครับก่อนฝนมาเนี่ยครับ เพราะว่าความชื้นในอากาศความชื้นในดินมันเหมาะ แสงแดดที่แรงๆสำหรับหน้าฝนมันเหมาะกับพยาธิการฟักตัวฟักไข่ขยายพันธุ์ เราก็เลยต้อง ถ่ายพยาธิช่วงนี้ครับขณะเดียวกันนะครับพวกพอหน้าฝนมาจะตามมาด้วยเหลือบลิ้นลายยุง แมลงรำคาญต่างๆ พวกนี้ครับพวกพาหะ การดูดเลือดเป็นพยาธิเม็ดเลือดโอกาสเป็นสูง ในฝูงเราไม่มีแต่ขณะเดียวกันเขาอาจจะไป ดูดเลือดมาจากที่อื่นเช่นฝูงวัวควายที่เขามาเลี้ยงอยู่บริเวณใกล้ๆที่ของเรา ไอ้ฝูงพาหะนำโรคพวกนี้ครับ มันอาจจะบินเข้ามาในฝูงเรา เราก็ต้อง ถ่ายยาพยาธิเม็ดเลือดเข้าไปปีละ2 ครั้ง แรกเลยอะครับผมเข้าใจว่าแกะ ต้องนอนบนนั่งร้าน แต่หลายๆที่ทำไมไม่นอนบนนั่งร้าน มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันและมันก็ดูที่ว่าสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงนะครับอย่างของผมเนี่ยเลี้ยงแกะพันธุ์ขนสั้น มันไม่จำเป็นนะครับที่ว่าผมจะต้องไปยกนั่งร้านขึ้นเนื่องจากว่าตัวแกะตัวสัตว์เนี่ยครับสามารถนอนบนพื้นดินได้ แรกๆนะครับแรกๆที่ทำคอกใหม่ๆหรือเวลาที่เรากวาดมูลสัตว์ออกไปขายพื้นจะเป็นพื้นดินแข็ง ประมาณสัก2 อาทิตย์ครับเขาจะตัวเปื้อน เนื่องจากเขาฉี่ใส่ดินแข็ง นะครับไม่มีอะไรไปรอง พอเขาเริ่มถ่ายมูลเข้าไปครับมูลเขาจะเริ่มหนาขึ้นเรื่อยหนาขึ้นเรื่อยไอ้ตัวนี้ครับจะเป็นตัวซับฉี่พอฉี่ลงพอเขาฉี่ใส่ลงไป น้ำฉี่ครับมันจะถูกซับเข้าไป ในชั้นผิวของมูลสัตว์ที่เป็นชั้นๆอยู่แล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้
เหมือนฟองน้ำครับเหมือนฟองน้ำดูดไว้ครับแต่ของผมใช้เป็นพื้นดินเลยใช้เป็นพื้นดินเลยเนี่ยเวลา ฉี่ของเขาหรือเวลาน้ำดื่มที่เราเติมไปแล้วมันล้นออกมาเนี่ยครับมันก็จะซึมลงไปในดินได้ แต่ถ้าเป็นคอกพื้นแต่เป็นคอกปูน อันนั้นเราควรจะต้องทำความสะอาดทุกวัน เนื่องจากว่ามันไม่สามารถซึมลงไปในดินได้ เขาจะค้างอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะหมักหมมอยู่ตรงนั้นนะครับ เหมือนเดิมครับผมใช้คำพูดเดิมผมตั้ง target ไว้ว่า ผมจะทำคนเดียวณวันนี้ครับ ผมให้ทีมงานผม เลี้ยงแกะแทนผมคนเดียว อดีตผมเลี้ยงด้วยตัวผมเองคนเดียว วันนี้ผมให้ความรู้กับทีมงานผมไปเลี้ยงยังไงใช้วิธียังไงดูแลสังเกตอย่างไร นะครับก็เริ่มจากการปฏิบัติให้ดู ตอนทานข้าวด้วยกันก็เสริมความรู้ให้ เสริมประสบการณ์ให้ฝึกให้ทำ ฝึกให้ฉีดยาฝึกให้กรอกยาฝึกให้ไล่จับสัตว์ฝึกให้จับ ชั่งกิโลฝึกให้ตัดขนแต่งกีบ ประมาณนี้ครับเราฝึกเขาให้เขาทำพอเขาทำเสร็จเขาทำเป็น ผมก็ให้ทีมงานผมอยู่คนเดียวเลย ผมก็จะสามารถไปทำอย่างอื่นได้ด้วย ไปหาธุรกิจตัวอื่นทำไปลงทุนเรื่องอื่นเพื่อที่จะหารายได้เข้ามาเสริม
บ่เคยกับมาเคยแล้ววันนี้มันก็ต่างกันเด้
อ๋อ
ครับการจับการให้ยาให้ฉีดฆ่าพยาธิไปครับ
ครับ
แต่ก่อนจำบ่เป็น
อืม
ตัวเล็ก กว่าแต่มันขาหักขาหลุดขาร่อนไปมันมีดู ล้างน้ำเบิ่งความสะอาดแล้วก็ฟางขึ้นให้กินครับ
ครับ
ตอนเช้า แล้วก็ดูรอบเที่ยงรอบบ่ายรอบ เข้าคอก กับตอนออกคอกครับ
ครับ
ต้องเป็นเวลาครับ
ต้องเป็นเวลาเนาะ
ครับ
ออกคอกกี่โมงครับ
ประมาณ9 โมงครับ9 โมงหรือถึง10 โมงจะค่อยออกได้
ครับ
ตอนเช้า ถ้าตอนเย็นนี่ถ้าอากาศมันดีก็ อยู่ค่ำแน่ครับถ้าอากาศบ่ดีก็ต้องรีบออกเข้าคอกกลัวมันตาย
ครับ
มันหอบ
ไป
ดูเวลาเข้าคอกมันอาการมันที่มีครับ อาการเบาก็ลองดูเองครับจับมันลุกมันนั่นแล้วก็ถ้ามันไปได้ก็คือได้ถ้าไปบ่ได้ก็คือโทรบอก คนที่บอกวิธีเฮ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ดได้ เวลาไอ้มันท้องอืดครับกินมาที่มันท้องอืดแล้วก็เจาะ พอเป็นแล้วก็บ่ได้ ค่อยได้เพิ่นได้เข้ามาแล้วครับเบิ่งแล้วเฮ็ดเป็นแล้วก็เฮ็ดไปเลยตอนแรกก็ว่ายากครับแต่ว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วมันสบายครับเฮ็ดหยังก็ได้ ทำหยังก็ได้เพราะว่าเราปล่อยออกเป็นเวลาครับบ่จำกัดยากคืองัว มันง่ายขึ้นหลายกว่าเก่าเลยครับ ฮอดเวลาของมันก็มันขึ้นมาเองแล้วก็ขึ้นมา ค่ามันร้อนจัดๆก็ขึ้นมาเขาก็ปิดคอกมัน ค่าบ่ร้อนจัดมันก็กินของมันอยู่ซั่นแหละครับจนได้ไล่เข้าพู้นแหล้ว <laughs> มันเป็นจังซี่ซุมน่ะคืองัว
เบื้องต้นเลยครับเราต้องมีดิน เป็นของตัวเอง มีน้ำเป็นของตัวเอง นั่นนะครับนั่นหมายถึงเราต้องมีดินเพื่อที่จะปลูกหญ้า แหล่งอาหารผลิตอาหารราคา ต้นทุนต่ำแต่คุณภาพสูงให้ได้อย่างวันนี้ผมมีดินเป็นของตัวเอง นะครับผมเลือกที่จะปลูกหญ้าสายพันธุ์ไพโกล่า ซึ่งมันทนทานต่อโรค และสภาวะอากาศมาก นะครับ เนี่ยครับต่อไปเรื่องน้ำ ผมไม่ได้ซื้อผมเจาะน้ำบาดาล ผมมีบ่อพักน้ำอยู่4บ่อ บ่อละประมาณ2ไร่ นั่นคือจะแล้งแค่ไหนผมมีน้ำทั้งในบ่อเก็บ แล้วก็มีทั้งน้ำใต้ดินซึ่งจะต้องดึงเอามาใช้ ครับ นี่คือเรามีดินมีน้ำเป็นของตัวเองแค่2อย่างนี้ก็ต้นทุนมหาศาลละที่เราลดได้ นะครับก็คือ ผมอยากจะบอกว่าใครมีดินมีน้ำคนนั้นได้เปรียบ ใครลดต้นทุนการผลิตสัตว์ผลิตสินค้าได้มากที่สุดคนนั้นจะได้เปรียบ ไม่ว่าราคาสัตว์จะเป็นราคามาตรฐานเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่เราต้นทุนเราต่ำกว่า นะครับมันก็เกิดจาก การจัดการเราและมันจะตอบโจทย์เราด้วยเรื่องผลกำไร
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ ก็คอมเมนต์ไว้บอกกันได้เลย ส่วนคลิปนี้ชุมชนคนเลี้ยงแกะสวัสดีครับ